สวัสดีค่ะทุกคน ทุกวันนี้นะคะ การรวบรวมข้อมูลออนไลน์ ถือว่าเป็นเรื่องง่ายมากๆกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำแบบสอบถามความพึงพอใจ แบบสำรวจความคิดเห็น หรือแม้แต่แบบสอบถามง่ายๆกันนะคะ และเครื่องมือฟรีที่ทรงพลังที่สุดตัวหนึ่งก็คือ Google Form นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างแบบสอบถามออนไลน์ด้วย Google Form ค่ะ ซึ่งจะทำกันยังไงไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปยังเว็บไซต์ Google ค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ล็อกอินบัญชี Google หรือว่า Gmail นะคะ ให้ทุกคนล็อกอินกันให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เลือกไปที่ไอคอน Google App นะคะ มุมด้านขวาค่ะ แล้วเลื่อนหาไปยังไอคอนสีม่วงๆที่เขียนว่า Form ค่ะ เมื่อทุกคนเจอแล้วนะคะ ให้คลิกเข้าไปเลยค่ะค่ะ อันนี้จะเป็นรูปร่างของหน้าตาหลักของ Google Form นะคะ ซึ่งจะแสดงเทมเพลตต่างๆให้เราเลือกนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะเริ่มการสร้างใหม่กันทั้งหมดนะคะ ก็เลือกไปยังแบบฟอร์มเปล่าที่เป็นสัญลักษณ์บวกตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ เมื่อคลิก เมื่อเราคลิกกันเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะได้หน้าตาเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะตั้งชื่อแบบฟอร์มแบบสอบถามของเราค่ะ โดยแก้ไขจากฟอร์มที่ไม่มีชื่อนะคะ เป็นแบบสอบถามนะคะ เดี๋ยวนี้ขออนุญาตนะคะค่ะ ส่วนในส่วนของคำอธิบายแบบฟอร์มค่ะ ก็ให้เป็นส่วนสำคัญเลยนะคะ ที่จะให้เราบอกไปยังวัตถุประสงค์ของแบบฟอร์มนี้ เพื่อให้ผู้ตอบแบบสอบถาม หรือผู้ตอบแบบสอบสำรวจอันนี้นะคะ รู้ว่าต้องการทำอะไรนะคะ ก็บอกไปว่า แบบสอบถาม จัดทำเพื่อรวบรวมข้อมูล ความพึงพอใจ กรุณาตอบตามความเป็นจริง อันนี้นะคะ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นส่วนของข้อคำถาม แต่ก่อนที่จะไปยังข้อคำถาม เราก็สามารถที่จะเสริมตกแต่งไปยังลักษณะหน้าตาของแบบฟอร์มของเราได้ค่ะ โดยเลือกไปที่ไอคอนจานสีด้านบนนะคะ สามารถเลือกเปลี่ยนสีหรือใส่รูปภาพต่างๆได้ค่ะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วกัน ก็จะมีหน้าตาลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันในส่วนของข้อคำถามเลยค่ะ คลิกไปที่คำถามที่ไม่ได้ระบุชื่อนะคะ อันนี้เราก็ใส่ข้อคำถามของเราได้เลยค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ จะเป็นส่วนคำถามของการเป็นปรนัย พิมพ์คำถามว่าอ่ะเพศแล้วกันค่ะ ซึ่งเมื่อคลิกไปที่คำถามนะคะ รูปแบบคำถามนี้นะคะ คำจะเป็นใช้บ่อยที่สุดก็คือหลายตัวเลือกค่ะ อันนี้เราก็จะเลือกได้เลยว่าเพศหญิงเพศชาย อ่ะ อันนี้นะคะ รูปแบบคำถามที่ใช้นะคะ ก็เหมาะสำหรับคำถามที่ต้องการให้เลือกเพียงคำตอบเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศหรือช่วงอายุนะคะ อันนี้ก็ให้เลือกส่วนของเลือกหลายตัวเลือกนะคะ เป็นตัวเลือกหลายตัวเลือกเขาจะบังคับให้เลือกแค่ช้อยเดียว อันนี้ถ้าต้องการบังคับให้เขาตอบคำถามก็กดที่ส่วนของจำเป็นนะคะ อันนี้เดี๋ยว หลังจากนั้นนะคะ เป็นตัวอย่างของข้อคำถามต่างๆที่เราต้องการค่ะ อันนี้เป็นเพิ่มคำถามใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกประเภทช่องทำเครื่องหมาย อันนี้ในส่วนของช่องทำเครื่องหมาย เราก็สามารถที่จะให้เขาตอบคำถามได้หลายข้อ อันเมื่อกี้ก็คือได้ข้อเดียว แต่อันนี้ก็คือเลือกได้หลายข้อ เช่นคำถามประมาณว่า รู้จักเราได้จากทางไหน รู้ เอ่อ ทราบข้อมูลจากที่ใด อันนี้ก็ใส่คำถามให้เขาเลือกได้หลายข้อก็คือ แฟนเพจ หรือกลุ่มไลน์รวมไปถึงเพื่อนๆแนะนำ อ่ะ เพื่อนแนะนำ อันนี้นะคะ ก็กดบันทึกให้เขาได้ค่ะ หรือจะใส่ตรงนี้นะคะ เพิ่มข้อความอื่นๆ ให้เขาหามาเองว่า เออ เขาจะตอบอะไรนะคะ อ่ะ ตัวอย่างถัดมา ถ้าเราต้องการเพิ่มคำถาม เราก็แค่คลิกบวกด้านข้างได้เลยนะคะ ข้อคำถามถัดมาค่ะ จะเป็นการเลือกคำตอบสั้นๆ อ่ะ อันนี้นะคะ เลือกคำตอบสั้นๆ อ่ะ ส่วนนี้คำตอบสั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นคำถามที่ผู้ตอบพิมพ์ตอบง่ายๆเลย อ่ะ ชื่อนามสกุล ชื่อนามสกุลสั้นๆ เขาก็จะเลือกตอบได้เลย บันทึกให้ เพิ่มคำถามถัดมาค่ะ ในส่วนของคำถามในส่วนของย่อหน้า อ่ะ อันนี้ย่อหน้านะคะ ก็จะเป็นการตอบคำถามแบบข้อมูลยาวๆเยอะๆ ก็อย่างเช่นคำถามข้อเสนอแนะ หรือคำแนะนำ เราก็ให้เขาตอบยาวๆพิมพ์ยาวๆได้เลย อันนี้นะคะ เราก็เพิ่มคำถามถัดมา ส่วนนี้ค่ะ โดยใช้บ่อยมากที่สุดก็คือสเกลเชิงเส้นก็คือการให้ค่าคะแนนนะคะ เช่น เดี๋ยวข้อคำถามเช่น ความพึงพอใจในการจัดกิจกรรม อันนี้ก็คือคะแนน หนึ่งถึงห้า อย่าลืมป้ายกำกับคะแนนนะคะ หนึ่ง น้อยที่สุด หรือ ห้า มากที่สุด อ่า อันนี้นะคะ ซึ่งอันนี้ล่ะค่ะ เป็นตัวให้คะแนนที่แบบสอบถามเราจะใช้กันมากที่สุด เรา อ่า อันนี้ลองขอสักสอง สองคำถามแล้วกันนะคะ สเกลเชิงเส้นก็คือคำถาม สถานที่ในการจัดกิจกรรม มีความเหมาะสมนะคะ ก็จะให้หนึ่งคะแนนก็คือน้อยที่สุด ห้า ก็คือมากที่สุดเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะที่เราทำกันก็คือในแต่ละแบบ ซึ่งก็จะมีลักษณะหน้าตาของ ของข้อคำถามแตกต่างกันนะคะ ซึ่ง Google Form นะคะ ก็ยังมีประเภทของคำถามคำตอบ มีให้เลือกต่างๆมากมายนะคะ สามารถเลือกได้จากช้อยด้านข้างๆนี้ได้เลยนะคะ สามารถที่จะปรับไปใช้ให้เหมาะกับสิ่งที่เราต้องการ ว่าเราต้องการทำอะไร ต้องการเป็นข้อคำถามแบบไหนนะคะ เมื่อทุกอย่าง เมื่อเราได้คำถามพร้อมแล้ว สร้างคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เลือก เลือกไปที่แท็บการตั้งค่าด้านตรงกลางด้านบนเลยค่ะ ซึ่งในหน้านี้นะคะ เราสามารถที่จะตั้งค่าสำคัญสำคัญต่างๆได้เลยค่ะ เช่น เราต้องการเก็บอีเมลผู้ตอบ ก็ให้เปิดไปยังรวบรวมที่อยู่อีเมล ก็คือรวบรวมยืนยัน เก็บรวบรวมอีเมล หรือถ้าต้องการให้ตอบแบบครั้งเดียว เราก็กดแค่ครั้งเดียว หรือ หรือ งานนำเสนอเงี้ยค่ะ เราต้องการที่จะนำเสนอและตอบแบบสอบถามและเราก็ต้องขอบคุณหน่อยก็ขอขอบคุณท่านที่สละเวลาในการตอบแบบสอบถาม อันนี้ก็คือจะโชว์หน้าจอของเขาหลังจากที่เขาให้คำตอบเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะส่งแบบสอบถามก็ให้คลิกไปยังปุ่มส่ง ตรงนี้แล้วก็คือเผยแพร่ตรงนี้ก็ได้อะส่งก็คือ เราก็สามารถที่จะกำหนดนะคะ ว่าใครจะเป็นผู้ที่จะตอบแบบสอบถามของเราได้ ก็อันนี้เลยค่ะ มุมมองที่เขาจะเห็นก็คือทุกคนที่มีลิงก์ อันนี้นะคะ อันนี้ก็เสร็จสิ้นตรงนี้ค่ะ เครื่องหมายสัญลักษณ์เผยแพร่แล้วอ่าเผยแพร่ไปเลยค่ะอืมขออนุญาตนะคะ จัดการทุกคนที่มีลิงก์อ่าอันนี้นะคะ มันหลังจากที่เราเผยแพร่แล้วให้ทุกคนที่มีลิงก์แหละ มันก็จะขึ้นคัดลอกลิงก์ แต่ตรงนี้เราสามารถตัดลิงก์ให้มันสั้นลง เพื่อจะเอาไปส่งต่อนะคะ ก็คัดลอกได้เลย เราก็สามารถนำลิงก์ไปวางไปแชร์ในช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook หรือเว็บไซต์ที่เราต้องการได้เลยนะคะ หลังจากที่เราเผยแพร่เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูผลลัพธ์การทำงานค่ะ เราก็กดมาที่การตอบกลับของแบบฟอร์มของเรา เมื่อมีคนตอบกลับแบบฟอร์มของเราแล้วนะคะ เราสามารถเข้ามาดูผลลัพธ์ได้ค่ะ ซึ่ง Google Form จะสรุปผลเป็นตารางกราฟวงกลม กราฟแท่งให้เราดูได้ง่ายๆเลยนะคะ และสำคัญกว่านั้นค่ะ สังเกตที่ไอคอน Google Sheet สีเขียวด้านบนเลยนะคะ เมื่อข้อมูลตอบกลับเข้ามาแล้ว เราสามารถที่จะส่งออกข้อมูลต่างๆ ไปยัง Google Sheet หรือ Excel เพื่อเอาไปวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะ สำหรับการใช้งาน Google Form ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ สำหรับการสร้างแบบสอบถามออนไลน์ โดยการใช้ Google Form ซึ่งมันก็ทั้งง่ายสะดวกและฟรีด้วยค่ะ ยังไงก็ลองนำไปปรับใช้กับการทำงาน การเรียนหรือการเก็บข้อมูลต่างๆของทุกคนดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ แล้วอย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องด้วยค่ะ ยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ